อ่ะมันมาดูประตูหน้าบ้านกันนะครับ ควรที่จะใส่มุ้งลวดแบบรางเตี้ยนะครับ รางเตี้ยก็คือรางที่มันต่ำๆหน่อยนะครับ นะครับ เวลาเดินเข้าเดินออกจะได้เดินสะดวกนะครับนี่ครับ ประมาณหนึ่งเซนได้นะครับ ความสูงนะครับ รางเตี้ยนะครับ นี่ครับ นี่คือประตูรางเตี้ยนะครับ เป็นมุ้งลวดกันยุงนี่ครับ อ่า พับเก็บเรียบร้อยมากนะครับ มุ้งลวดจีบนะฮะมุ้งลวดจีบนะครับผม มาดูข้างในครับ มองแทบจะมองไม่เห็นมุ้งเลยนะฮะข้างในนะครับ นี่คือกระจกนะฮะ ปิดไว้นะครับ ก็ไม่ใช้มันก็เรียบร้อยนะครับ นะครับผมใส่รางต่ำๆแบบนี้เดินเข้าเดินออกสะดวกนะครับ นี่คือหน้างานจริงนะครับ บ้านจริงนะฮะ ไม่มี เตรียมอะไรมากมายนะครับ นะฮะเราให้ดูการใช้งานจริงๆนะครับ นี่ก็ใช้งานมาแล้วสักสามปีแล้วมั้งครับหรือสี่ปีแล้วครับ ครับยัง ปึ๊กปักอยู่เลยครับ แข็งแรงอยู่เลยครับ